วันนี้มาอยู่ที่เล่าก่อนออกกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนกันด้วยกับชุด V B T สิบ นะคะ ที่จะวางจำหน่ายในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ และจะครบทั่วประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสอง ตามร้านการ์ดชั้นนำนั่นเอง สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่หลายๆคนตั้งตารอแล้วก็สนใจมากๆนะคะ สำหรับแคน Shadow Paladin นั่นเองนะคะ การกลับมาของลูอาร์ตนั่นเอง ลูอาร์ตก็จะเก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับบล็อกนี้ ส่วนพี่ย่าก็รอคอยมานานแล้วเหมือนกันค่ะ กับเกโดรานะคะ มาแล้วค่ะ อ่า เราก็จะได้เล่นกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะคะ สำหรับชุดนี้สนุกจริงไหม ตามเสียงของคำเล่าลือเสียงเรียกร้องของทุกคน น่าจะสนุกกันแหละ อ่า ขอให้ทุกคนเล่นสนุกกันใน อ่า ในการเล่นบล็อกนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กัดฟันนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราจะต้องอยู่เล่นกับมันไปอีกสักพักหนึ่ง ไม่น่านานนะคะ ถ้าเขาปล่อยให้มันนานเกินไปมันก็จะเป็นภัยแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะ ต่อผู้เล่นหลายๆคนนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูกันที่บล็อก V B T สิบขีดหนึ่ง นะคะ แล้วค่อยไล่ไป V B T สิบขีดสอง นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ V B T สิบขีดหนึ่ง นะคะ Shadow แล้วก็ Spike Brother กันก่อนเลยค่ะ
มาดูกันที่กล่อง V B T สิบขีดหนึ่ง กันก่อนดีกว่า เราก่อนออกของเราก็จะพามาส่องการ์ดในชุด V B T สิบ นะคะ ขีดหนึ่งและขีดสอง เราขอไปที่ขีดหนึ่งก่อนค่ะ กับชุด Phantom Dragon เอ อะไรว่าอะไรเนี่ย เอรอน เอออน อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสอง clan ค่ะ clan Shadow Paladin และทาจิคาสินะคะ มา Shadow ก็จะมาด้วย Deck Hard Luard นั่นเอง มีความสามารถในการ retire rear guard เกรดหนึ่งของตัวเองสองใบ และจั่วหนึ่งและเลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะคะ อีกความสามารถ active หนึ่งครั้งต่อ turn ถ้า cost นะคะ ค่า cost จะอ่า อ่า counter blast เนี่ยจะ ลดลงตามจำนวนเกรดหนึ่งใน drop zone นะคะ ก็คือ counter blast สามมีเกรดหนึ่งสามใบมันง่ายไหมอะแป๊บเดียวเอง skill บอ retire เกรดหนึ่งสองใบ มีอีกหนึ่งใบปากาแล้วไปก็ได้แล้ว เหมือน counter blast เหมือนจ่ายค่า cost ฟรีเลยเนาะ นำ normal unit สองใบจาก drop กลับเข้ากองค่ะ ค้นหา Deck Devil Luard จากกองให้ไม่เกินหนึ่งใบ ride ในสภาพ stand และสลับกองการ์ดนั่นเองนะคะ ไม่จบ turn ride Deck Hard Luard จากใน soul ในสภาพ rest ไปต่อกันค่ะ ปึ๊บ นี่เลย Phantom Blaster Overlord นี่ตัวนี้เก่งมากนะ ถ้ามันจำ ride มาเล่นก่อนที่จะขึ้นลูอาร์เนี่ยเก่งเก่ง ตัวนี้บอกว่าใน soul ถ้ามี Phantom Blaster Dragon นะคะ ใน turn คุณมันจะบวกหมื่นบวกคีและคีพื้นฐานอ่ะมันจะบวกหมื่นและคีพื้นฐานของ unit นี้จะกลายเป็นสองนั่นเอง อ่า อีกอันหนึ่งนะคะ vanguard เมื่อโจมตี blast หนึ่ง retire rear guard กี่ใบก็ได้ คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองนะคะ ตามจำนวน rear guard ของเราที่ถูก retire เป็นค่า cost ของความสามารถนี้ แล้วก็เราค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Blaster จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear และสลับกองนะคะ แล้วก็ที่ถูก call ลงมาจะบวกหนึ่งหมื่น วี อาร์ ของแคนทาจิคาเซค่ะ มังกรจะอ่ามังกรจักรพรรดิไกไอเอ็มเพลเลอร์ตัวนี้ก็มีความสามารถที่ค่อนข้างเก่งเลยในความสามารถความสามารถบนก็อ่าพี่ยาชอบความสามารถล่างเอาความสามารถบนก่อนละกัน ใน turn คุณ rear guard ของคุณที่มีเกรดสรรพาวุธทั้งหมดบวก ห้าพัน นะคะแต่ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า จะได้รับ หมื่น แทนบวก ห้าพัน ก็มีเกรดสรรพาวุธเท่าไหร่ก็บวกหมื่นกันไปเลยทีเดียว อีกหนึ่งความสามารถ auto vanguard เมื่อโจมตีนะคะ cost counter blast นะคะ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ จนจบการต่อสู้ unit นี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นตามพลังพื้นฐานของตัวที่ถูก retire ด้วยความสามารถนี้ แต่ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้จะได้รับ critical เพิ่มขึ้นตามจำนวน critical พื้นฐานของตัวที่ถูก retire ด้วยอ่ะก็เหมือนตีได้สองคีนั่นเองนะคะ ไปต่อ Deck Diver Luart นะคะ ก็จะเป็นตัวของที่เอามา ride ทับตัว Deck Heart Luart นั่นเอง ใน turn คุณ Continue นะคะ บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งของคุณนะคะ ถ้าคุณมีเกรดสามใน soul สองใบหรือมากกว่า จะบวก critical พื้นฐานของ rear guard เกรดหนึ่งทั้งหมดนะคะ จะกลายเป็นสองโอ้เมื่อลงสนามอีก auto นะคะ auto หนึ่งความสามารถช่อง van เมื่อลงสนามเข้า blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดนะคะอ่าค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองไม่เกินจำนวนการ์ดที่มีคำว่าลูอาร์ตใน soul ในชื่อการ์ดบวกหนึ่ง call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard และสลับกองก็รีดกองได้ไวทีเดียว แดกวิซาร์ดโมเฟซ่ากองการ์ดนะคะ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าลูอาร์ตในชื่อการ์ดเป็นเกรดลบหนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ถ้าคุณมี rear guard ที่มีเกรดพื้นฐานเป็นหนึ่งจำนวนสี่ใบหรือมากกว่า counter blast retire ตัวเอง call เกรดหนึ่งจาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบนะคะ ลงช่อง rear guard นั่นเองแม่มดน้ำแข็งเวนเด้อันนี้เป็นตัว jump ride ของบัสอาให้ jump ride เป็น Phantom Buster Overlord นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสายมังกรบรรพกาลถามว่าเก่งไหมก็พอใช้ได้นะคะ ก็เก่งอยู่ถ้าเราได้ front ออกมันจะมี cri จนจบ turn เลย ทุกตัวที่มีความสามารถได้ front จะมี cri หาความสามารถ active ข้างบน rear guard ทั้งหมดจะอ่า retire rear guard ของคุณหนึ่งใบเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบ retire ค้นหาการ์ดที่มีคอมังกรบรรพกาลไม่เกินหนึ่งใบจากกองคองช่อง rear และบวกห้าพันก็เติมกระดานง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นของ sup เล่นได้ทุกสายพี่ยารู้สึกว่าตัวนี้เก่งนะคะ นี่เลยเปิดห้าสามของทาจิคาเซค่ะ อันนี้เป็นเรียฟาวเรียฟาวก็เป็น counter blast ค้นหาเกรดหนึ่ง call ลงช่อง rear แบบง่ายๆเลย นี่นะคะก็เป็นดูเจ็ดหาลูอาร์ตหรือเรียฟอร์ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็มีความสามารถนะคะเมื่อถูก retire soul blast เมื่อลงสนามเป็นค่า cost มีความสามารถ soul blast เรีย retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะคะ คู่แข่งเป็นคนเลือกเนาะนี่อาบิซาโอตัวจั่ว critical ที่เป็น perfect guard นี่มังกรบรรพกาลนะคะ ได้ front เอาบวกพลังบวกคีเต็มเลยคีทาจินะคะ เป็นคี sentinel อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะคะตัวนี้ ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ของบล็อกนี้อ่ะตัวนี้สำคัญอยู่อัศวินแห่งความเข้มงวดซูเอลนะคะ ตัวนี้ตีแรงมากเลยบวกหมื่นห้าแรงมากๆเลย เอาทำไมเป็นงี้ล่ะ อ่ะ อันนี้มังกรตัดสะบั้นเทอรา เทอเลอร์เทอริจิโนนะคะ เก่งอยู่นะคะ นี่จะเป็นตัวที่เก่งมากๆของทาจิคาเซะเลย มังกรกองรบเลจิโอดอน เก่งจริงๆนะคะ มันบอกว่าถูก retire จากช่อง rear ด้วยความสามารถเนี่ย ขอการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากเกรดของตัวเองลงช่อง rear ก็คือปั่น wave ได้นั่นเองนะคะ มันจะคู่กับเกรดหนึ่งสีฟ้าอีกตัวหนึ่ง คือเก่งมากๆเลยเจ้าตัวนี้ นี่ไงอีกตัวหนึ่ง มีความสามารถเดียวกันค่ะ มันเก่งมากเลยนะตัวเนี้ย โดนกินแล้วมันก็โดดเกรดตัวเองมาปั่น wave ต่อ เนี่ยนี่ก็เป็นมังกรบรรพกาล ออเดอร์ค่ะ วงแหวนแห่งสายสัมพันธ์ โซลิดาแบงเกิลนะคะ นำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือคุณเข้า soul หนึ่งใบ ดูสามใบบนสุดแสดงไม่เกินหนึ่งใบนะคะ เอาขึ้นมือที่เหลือไปใต้กอง นี่ก็จะเป็นพวกหัวเลกับ common ต่างๆนะคะ ที่อาจจะมีโอกาสได้ใช้เป็นทางเลือกมากกว่านะคะ จะไม่ได้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบใส่แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทางเลือกนั่นเอง ก็จะมีคิคิดอฮิวแบบไป นี่จะเป็น common ของคาจิคาเซะอ่ะ มันมังกรบรรพกาล นี่นะคะ ตามนี้เลย ก็จะเป็นเหมือนตัวเลือกนะคะ ทาจิมีดอ art ใหม่ด้วย นี่มีฟอนต์เก่า ฮิว art ใหม่ค่ะ อ่า น่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็น เอ เอส อาร์ นะคะ ไม่มีสุ่มหลังกล่องนะคะ นี่แหละค่ะ สุ่มหลังกล่องของเราได้ค่ะลูอาร์ต กับแด็กวิสาโมเฟซ่า อันนี้มี สองร้อย ใบในประเทศนะคะ สองใบนี้มี สองร้อย ใบ อันนี้ก็จะเป็นหลังกล่องค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ หลังกล่อง หลังกล่อง หลังกล่องค่ะ อันนี้เหมือนจะไม่มีนะคะ ไม่มี ก็จะเป็นหลังกล่องค่ะ ไม่มีหรอก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ วี บี ที สิบขีดสอง ดีกว่า เรามาเริ่มที่ วี อาร์ Spike กันเลย อัจฉริยะฟ้าประทาน Rising Nova ความสามารถบนเก่งเก่ง ในกในกรณีที่ลงสนามด้วยกันไหลนะคะ ของตัวมันเองนะ ของตัวมันเอง จะรับ Imaginary Gift Force และอาจจะเป็นทั้ง Force หนึ่งและ Force สอง เพียงในครั้งเดียวไลฟ์ปุ๊บหยิบมาเลยค่ะ หนึ่งกับสองอย่างละใบ โคตรเก่งเลยพี่ยาชอบ skill นี้ อีกหนึ่งความสามารถค่ะ Active ครับ ที่ช่อง van soul blast เลือก rear guard เกรดสามคุณไม่เกินสองใบ ได้รับความสามารถทั้งหมดของ unit นั้นจนจบ turn และจะใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งชื่อเดียวกันต่อ turn เท่านั้น ไปต่อค่ะ อ่า ไม่ใช่นี้ Evil Governor Dark Face Gedora นะคะ ตัวนี้พี่ยาชอบมาก ไม่อยากจะอวยหรืออะไรเลย แต่ว่าต้องอวยขออวยนิดนึง จริงๆ อาจจะทำให้ทุกคนแบบหงุดหงิดไปหน่อย หรือรำคาญก็ตัดตัดไป <laughs> ก็ฟังหน่อยนิดนึง จะได้รู้วิธีแก้ทางหรือวิธีเล่นมันด้วย เอาเป็นว่าพี่ยาจะบอกวิธีเล่นอย่างเดียวพอแล้วกัน เจ้าตัวนี้คือตัวที่ทำให้ Mega Colony กัก dam อีกฝั่งได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเป็นตัวที่ทำให้การ ป้องกันของเมกาโคโลนีเนี่ยเสียการ์ดบนมือที่ shield น้อยลงมากๆ เพราะ Cradle Marker ทำให้สูญเสียพลัง ค่าพื้นฐาน สูญเสียความสามารถ สูญเสีย boost สูญเสีย intercept นะคะ แล้วก็จะไม่ได้รับความสามารถนั้นเพิ่มเติมด้วยนั่นเอง และถ้าตัวที่โดนแปะ Cradle Marker นะคะ ถูก retire จากช่อง rear guard ของคู่แข่งเราจะได้ search การ์ดเกรดเดียวกับที่คู่แข่งเอาลง drop zone ไปนั่นเอง ถูก retire มีอะไรบ้าง ถูก retire คือการรีคาอา retire ด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดใบใดใบหนึ่งของคู่แข่งแม้แต่ใบเดียวก็ถือว่าเป็นการ retire ถูก retire จาก skill ของเราบังคับ retire อย่างนี้ก็ search ได้เหมือนกัน ถูก retire จากการ call การ์ดใบใหม่ทับใบเก่า ใบเก่าจะตกลง drop zone กรณีนี้ถือว่าเป็นการ retire ค่ะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีก ถูกเอาเข้า soul ถูกนำเข้า soul นะคะ ไม่นับเป็นการ retire ถูกนำลง drop zone แบบค่า cost คือนำการ์ดไปนี่ลง drop zone อะไรเงี้ย ไม่นับว่าเป็นการ retire อะไรที่การ retire หมายถึงอะไร การ retire คือการที่การ์ดไปนั้นพ้นสภาพอยู่ในช่อง rear guard นั่นเองค่ะคำว่าพ้นสภาพคือมันต้องอยู่ที่ช่อง rear อยู่แล้ว แล้วหลุดออกจากช่อง rear ลง drop zone นับว่าเป็นการ retire ค่ะ ถ้าไปที่อื่นนะคะ ไปที่อื่นไปบาย ไปกับเข้าใต้กอง ลง damage zone สลับ dam หรือเข้า soul อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการ retire นะคะอ่ะความสามารถนะคะ มันจะแปะ Cradle Marker นั่นแหละ active หนึ่งครั้งต่อ turn นะ auto เมื่อโจมตี retire rear guard หนึ่งใบค้นหาการ์ดเกรดสามจากกองไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard และสลับกอง ถ้าทำการ call unit นี้และ unit ที่ call บวกหนึ่งหมื่นนะคะ ตัวนี้เก่งของสไปค่ะอดอมปาล์มโลนาเป็นตัวที่ทำให้เกรดสามแถวหลังนะคะ ที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกัน boost ได้ แล้วก็มีความสามารถมาลง blast หนึ่งค้นหาเกรดสาม call มาเติมกระดานได้ง่ายๆเลยนะคะ จากเจ้าตัวของโลนาใบนี้เปิดห้าหาสามของสไปค่ะ นี่ค่ะ Machining Meteor Bullet นะคะ ก็เป็นตัวของ Machining ที่ทำให้ Machining ตีแรงค่ะ แต่ถามว่าใส่กับเกโดล่าไหม ไม่ใส่ค่ะ เพราะไม่มี skill ไหนเลยที่เป็นเมื่อลงมามี skill นะคะ ก็ไม่ใส่ ใบนี้ค่ะ อสุรกายอ่าอสุรกายผู้ช่วงชิง Sticky Bolas นะคะ ใบนี้เก่งมาก skill บนเก่งจริงๆนะคะ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดูหกแสดงการ์ดไม่เกินสองใบที่มีคำว่า Dark Face นะคะ ที่มีชื่อต่างกันนำขึ้นมือและสับกองก็คือถ้าเจอ Dark Face ใบใดใบหนึ่ง Dark Face ธรรมดาแล้วก็ Dark Face กิโดล่าก็หยิบสบายเลยขึ้นมือเกรดสามขึ้นมือได้ฟรีๆสองใบรีดกองได้ด้วย auto ช่อง rear skill นี้ก็เก่ง สามารถปั่น wave เล่นกับตัวเกรดสามใบเก่าที่จับงัดแล้วมาตี soul blast ลุก เพื่อจั่วได้ใหม่ได้เลยค่ะ ก็เป็น soul blast บวกหกพันนะคะ ตามจำนวน rear guard ที่มี Cradle Marker อยู่จนจบการต่อสู้ แล้วก็ถ้าพลังเป็นสองหมื่นหรือสูงกว่าจะได้จั่วหนึ่งอสุรกายหน้าใหม่ Little Dorcas นะคะ เป็นเปิดห้าหาสามตัวนี้ Spiking Cyclone ตัวนี้ของสไปโคตรเก่งเลยพี่ย่าชอบมาก ก็คือเอา Rising Nova ก๊อป text van ไอที่มันมี text ช่อง van เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก มันมาไม่เผลอหลุด ride มันหรอกเนาะ ถ้าหลุด ride ก็ซวยไป แต่ถ้าเกิดเราเล่นกับ Rising Nova เนี่ยเราก็ search เกรดสองไปนั้นเอาตัวนี้ลงมาแล้วเราก็ใช้ skill เมื่อโจมตี counter blast stand rear guard หนึ่งใบก็จะปัด wave ได้อีกนั่นเองนะคะเพราะ Rising Nova ก๊อปมาประมาณนี้ อ่าใบนี้เก่งมากของเกรดหนึ่งถ้า ride van เป็นอะไรที่เก่งจริงๆ skill เมื่อลงนะคะ ลงสนามทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งง่ายไหม skill ที่เก่งคืออันนี้ค่ะ ลงสนามช่อง rear blast หนึ่งเอา rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบนะคะ เข้าสู่ soul แล้วก็ค้นหาการ์ดไม่เกินสองใบที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่ถูกนำเข้า soul เพื่อเป็นค่า cost ในความสามารถนี้ call ลงช่อง rear guard นะคะ และสลับกองเติมบอร์ดเก่งมากคี พี จี อ่านี่ไงอสุรกายผู้ข่มขู่ Dark Face ใบนี้มาลงสนามทิ้งมือหนึ่งเลือก rear guard ของคู่แข่งที่ไม่มี Cradle Marker แล้วก็แปะไปเลยค่ะ auto van rear เมื่อโจมตี blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire นะคะบวกห้าพันจนจบการต่ออ่าจนจบการต่อสู้นะคะ แล้วก็จะบวกห้าพันเนี่ยตามจำนวน Cradle Marker ของ unit ที่ถูกเลือกนั้นทุกๆหนึ่ง gauge นะคะ ถ้าเราแปะใส่เกรดสามตัวนี้ก็จะบวกหมื่นห้านั่นเอง ก็เราแปะปุ๊บเรา retire เรา search ของแล้วก็บวกพลังได้นั่นเอง Machining Scat Scatterhorn Machining Scatterhorn ก็เป็นตัวที่อ่าถ้าพี่ยาย่าเล่น Gunning Corio แล้วใส่ Stag Beetle เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเลย เพราะมันดูหกหาการ์ดที่มีคำว่า Machining ที่ไม่ใช่เกรดสองหนึ่งใบนะคะ เอาขึ้นมือ เราจะมี Stag Beetle คอล่าเกรดสองสบายๆเลย นั่นเองอ่า Active นะคะ ช่อง van rear soul blast หนึ่งเลือก rear guard rest rear guard ที่มีคำว่า Machining ในชื่อการ์ดของคุณหนึ่งใบเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบจะ stand ไม่ได้นะ stand phase คีของ Sentinel ของเมกาค่ะ ตัวนี้ Planting Cannon นะคะ ก็เป็นเกรดสามที่อ่าสามารถ call เติมบอร์ดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ปั๊มพลังได้นั่นเอง ก็เป็นทางเลือกของ Rising Nova นะคะ เพราะสังเกตได้ว่าสไปซ์จะมีเกรดสามในชุดนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็เกรดสามค่ะ อันนี้เป็นเกรดสองนะคะใบนี้ถามว่าดีไหมใบนี้ก็ดีในระดับหนึ่งนะคะ พี่ย่ารู้สึกว่าเป็นหัวแรที่มีคุณภาพจริงๆ เมื่อโจมตีนำ normal unit จาก drop zone หนึ่งใบไปใต้กองจนจบการต่อสู้นะคะ คู่แข่งจะต้องทำการ intercept เท่าที่ทำได้ เมื่อจบการต่อสู้เอาเข้า soul และจั่วหนึ่งเนาะเก่งตรงเข้า soul จั่วเนี่ยราคานี้กระดานได้นั่นเอง และทำให้สไปซ์มี soul ในการเล่น Rising Nova turn ถัดไปได้เรื่อยๆด้วยมากันต่อที่น้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่ายก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะ มีความสามารถก็คือเมื่อลงสนามได้ค่า cost ของความสามารถการ์ด soul blast นะคะคู่อ่า unit นี้สามารถโจมตี vanguard จากแถวหลังได้นะคะ โจมตี vanguard จากแถวหลังก็คือตัวมันอยู่แถวหลังมันจะตีจากแถวหลังได้นั่นเอง ถ้า ขออ่านใหม่เผื่อพี่ยาเข้าใจผิด unit นี้สามารถโจมตี vanguard จากแถวหลังได้อ่าตัวมันอยู่แถวหลังสามารถโจมตี vanguard คู่แข่งจากแถวหลังได้นะคะ เก่ง เชียร์เกิลไงแดมค่ะอ่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่ย่าจะใส่สี่ใบแน่ๆ ไม่ว่าจะเล่นกันนิ่งโคริโอหรือจะเป็นตัวของเกโดล่าเจ้าใบนี้ไม่เคยพ้นจำนวนสี่ใบ แล้วเดือนมกรา my turn ใหม่เจ้าตัวนี้จะกลับเข้ากองง่ายๆง่ายๆ แล้วเราจะได้โดดโม่สองโม่สองโม่สองไปเรื่อยๆนะคะ ความทรมานของเมกาโคโลนีคือการกัดทีละนิดทีละนิดค่อยๆ ให้อีกฝั่งค่อยๆตายไปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น over speed นะคะบ้านหนึ่งส่งสองใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งลง drop zone ถ้ามีเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าที่ถูกโม่ไปด้วยแล้วก็ถ้าจะทำการป้องกันจากมือต้องขอสองใบพร้อมกันหรือมากกว่า ถ้าไม่ลงมาพร้อมกันจะไม่สามารถป้องกันได้ ตัวนี้เนลนิมฟาก็เป็นตัวเลือกที่ใส่ได้นะคะ พี่ยาไม่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะโมชิโรโร่ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นตัวที่ retire ตัวเองแล้วก็เลือก rear คู่แข่งที่ไม่มีเคเดนนะคะ ที่มีเคเดนแล้วก็ retire อ่าแล้วพอบังคับ retire แล้วก็จะได้ call การ์ดที่มีเกรดเหมือนกับการ์ดที่ถูก retire ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear และสลับกองนะคะ ก็เหมือนเราได้มือสองใบ เราสั่งคู่แข่งที่มี Cradle Marker retire แล้วเราก็ search การ์ดที่มีเกรดเดียวกับตัวที่ retire ลงช่อง rear จากนั้น Cradle Marker นะคะ skill ที่โดน retire ไปแล้วก็จะได้ search เกรดเดียวกับอันนั้นขึ้นมือมาอีกต่างหาก เวลาเจอลูอาร์ตนะคะ เราจะต้องมี พี จี เกรดหนึ่งติด deck ไว้นะคะเผื่อแบบเกรดหนึ่งลูอาร์ตเหลือในสนามแปะเกรดหนึ่งค่ะลูอาร์ต skill กินแล้วก็หยิบ พี จี เกรดหนึ่งขึ้นมืออะไรแบบนี้นะคะ สบายๆ แล้วถ้าเกิดเจ้าตัวนั้นมา My Turn เกรดหนึ่งนะคะ แล้วก็วน พี จี เข้ากล่องแปะ Cradle Marker วน พี จี เกรดหนึ่งเข้ากล่องได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่มี พี จี ในการการ์ดนั่นเอง เจ้าตัวนี้ค่ะ อ่าเคยัสบีดไม่ได้ใช้นะคะ อ่าออเดอร์พูดไปแล้วจากบล็อกก่อนของ สิบขีดหนึ่งอ่าตอนนี้ Big Bang War อ่า Big Bang Warlord นะคะ ก็ถามว่าเก่งไหม skill บนเก่งมาก ในการต่อสู้ที่โจมตี ในกรณีที่คู่แข่งจะทำการกาอ่าทำการป้องกันการ์ดลงช่องการ์ดหากไม่ทำการขอพร้อมกันสองใบจะกันไม่ได้ เอาให้ใส่สีก๊อปโคตรเก่งเลย จริง ๆ นะคะ เก่งมาก อีก skill ล่างลืมเลย บอกว่าถ้าบน circle มี marker หนึ่งและสอง unit นี้จะได้รับ intercept และ auto ไม่ intercept shield บวกหมื่นในเกรดสาม shield หมื่นนั่นเอง อืมอ่านี่เป็นเกรดสองไม่ได้ใส่ ตัวนี้มีโอกาสได้ใส่แต่ก็ไม่ใส่ก็ได้ อ่า มันจะเป็นพวก common และจะไม่มีอะไรนะเห็นไหมมันจะเป็นตัวเลือกในการใส่ตัวเริ่มใหม่ คิค่ะคิ draw art ใหม่ แล้วก็ฮิวขวัญใจมหาชนค่ะ ทุกคนรักกับเชียร์เกิลอาดาเลสนั่นเอง ไปต่อที่ Common Mega นะคะ นี่จะเป็นเกรดสามพวก Common อันนี้จะไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะคะ อ่า ตัวนี้มีโอกาสได้ใส่พี่ย่ากำลังหาที่ใส่ตัวนี้อยู่ รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งในเรื่องของการป้องกันยื้อ late game นั่นเอง อ่า ก็เจ้าตัวนี้ค่ะไอหัวม่วงกลมๆนะคะ มันก็คือ Turbulent Signal นะคะใบนี้จะเป็นใบที่ดีมากนะคะ ในการเอามาแทน Body Jerk นั่นเอง เพราะว่าเจ้าใบนี้บอกว่า Active Blast หนึ่ง Retire ตัวเอง ส่งการ์ดใบบนสุดคู่แข่งลง drop zone เลือก rear guard คู่แข่งที่ไม่มี Cradle Marker แล้วก็แปะไปเลยค่ะ อืม ก็คือที่มันเก่งเพราะว่ามันได้โม่กองนั่นแหละ แล้วมันหนีกระดานหายได้ แค่นั้นเลย อ่า เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอ้วนๆกลมๆ Machining Cybister นะคะอันตัวเริ่มใหม่ คิค่ะ คิ แล้วก็ draw art ใหม่ค่ะ เป็นตัวที่สวยมาก กับ heal art ใหม่ด้วย Snow Trick นะคะ อ่านี่จะเป็นหลังกล่องก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นหลังกล่องทั่วๆไปนะคะ บางใบก็จะไม่มีในหลังกล่องด้วยนั่นเอง อ่ะอันนี้คือ Cradle Marker ค่ะ ความสามารถของ Cradle Marker นะคะ อธิบายก่อน unit ที่ถูกวาง Cradle Marker ลงไปนั้นจะสูญเสียความสามารถพื้นฐาน ความสามารถพื้นฐานก็คือที่มันอยู่ในกรอบแบบ skill ของเจ้าเนี่ยแหละ คือความสามารถพื้นฐาน อ่า แล้วก็จะสูญเสียพลังตามพลังโจมตีพื้นฐานของตัวเอง อ่า พลังเท่าไหร่ก็หายไปเลยค่ะ อ่า และจะไม่ได้ทำอ่า จะไม่สามารถ intercept หรือ boost ได้ นั่นเอง อ่า boost ไม่ได้ intercept ไม่ได้นะคะ แล้วก็เมื่อ unit ที่ถูกวาง Cradle Marker ลงไป นั้นถูก retire เราจะได้หาการ์ดเกรดเหมือนกับการ์ดที่ถูก retire ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สลับกอง ก็เป็นเคเดิลใยแมงมุมมรณะนั่นเองนะคะ ตัวอ่อนเราจะมาพันใยให้เขาเป็นตัวหนอนไหมกัน นี่ก็จะเป็นรายชื่อการ์ดก็ไม่มีอะไรนะคะสำหรับการ์ดชุด วี บี ที สิบ นะคะ ทั้งขีดหนึ่งและขีดสองจะวางจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะคะ ตามร้านค้าชั้นนำครบทุกจังหวัดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลหรือร้านละแวกกรุงเทพเนี่ยอาจจะได้ก่อนนะคะ เพราะจะเริ่มส่งสินค้าทยอยวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคะ ก็อย่าลืมไปหาและมาจับจองซื้อการ์ดชุดนี้ไปเล่นกันได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่เอย่าก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในชุดหน้านะคะสำหรับเล่าก่อนออกวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย